Good day everyone. ขออนุญาตมาทำคอนเทนต์เรื่องของการอ่านการสะกดคำต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าทิ้งช่วงมานานแล้ว ไม่ได้ลงคอนเทนต์เรื่องการอ่านการสะกดมานานพอสมควร เดี๋ยวจะลืมกันไปทั้งหมด เพราะว่าล่าสุดเนี่ยผมได้พูดถึงเรื่องตัว E ที่ตามด้วย W ใช่ไหมครับ ถ้าใครติดตามมาตลอด ตัวต่อไปก็คือ E ตามด้วย Y ก็คือ E เนี่ยมันจะอยู่เป็นพยัญเป็นสระหลักของคำแล้วมี Y มาตามหลัง ซึ่งถามว่าจะเท่ากับสระอะไร บอกก่อนเลย โดยเบื้องต้น ให้ดูก่อนว่ามันเป็นเสียงสระเออย่างนี้ เวลาเราเขียนเป็นภาษาไทยเราอาจจะเติมยอยักษ์ใส่การันต์ไปอย่างนี้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา ซึ่งยอยักษ์ไม่มีผลอะไร ไม่มีผลเลยนะ เสียงก็คือสระเอนั่นแหละ สระเอที่ไม่ได้ใส่ตัวสะกดลงไปข้างหลัง ก็คือออกเสียงเอเลยง่ายๆว่างั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเขียนคำอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมันก็มีศัพท์อยู่ไม่กี่คำหรอกนะครับ อย่างคำนี้นะกรอเอ gray ได้ไหม gray สีเทา เป็นวิธีการสะกดแบบ British English นะฮะ British ก็คือภาษาอังกฤษแบบอังกฤษแท้ๆถ้าเป็นอเมริกันจะใช้ G A G R A Y ซึ่งก็ไปดูเอาที่ตัว A Y ซึ่งเคยสอนไปแล้วนะฮะนี่ gray ต่อไปนะ H E Y คำนี้เป็นคำกึ่งกึ่งคำอุทานอ่ะเป็นคำอุทักทักทายที่เวลาเราร้องเรียกใครเงี้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่างเงี้ยในภาษาไทยก็จะอารมณ์ประมาณนั้นออกเสียงเฮก่อน เฮ้เท่ากับเฮ้ยอะฮะเฮ้ยถ้าสุภาพเลยก็เฮ้นั่นแหละจริงๆวิธีการอ่านเรื่องนี้ง่ายนะเพราะมันเรียงตามตัวแล้วพอรอเอ pray เห็นไหม pray pray ที่ไม่ได้แปลว่าเล่นนะนี่มันตัว R แล้วก็ไม่ได้แปลว่าสวดมนต์ด้วยเพราะสวดมนต์มันตัว P R A Y นี่ prey ที่แปลว่าเหยื่อ เหยื่อนะฮะเวลาที่เขาเอาหนอนไปใส่ตรงเบ็ดเพื่อตกปลาเนี่ยคล้ายๆอย่างนั้น เหยื่อแล้วก็ของที่ปล้นมาได้ ความหมายประมาณนี้นะฮะของที่ปล้นมา อีกสักคำแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นคำที่สำคัญมากๆคำนี้ ซึ่งเราก็เคยเรียนกันอยู่แล้ว เขียนตัวใหญ่แล้วกันนะ เพราะมันชอบอยู่หน้าประโยค they ตัว th จริงๆมันไม่ใช่เสียงดอเด็ก100%หรอกนะ แต่ว่าเอาที่ใกล้เคียงก็คือดอเด็ก แต่จริงๆเสียงเป็น the they they นะ แต่เวลาพูดมันเร็วๆก็เป็นดอเด็กได้ day day ตัวนี้ก็ไม่ได้แปลว่าวัน แต่ใช้เป็นคำสรรพนาม แทนตัวคนที่มากกว่าหนึ่งคนขึ้นไป หญิงก็ได้ชายก็ได้รวมกัน they พวกเขานะฮะ ถ้าเป็นสัตว์สิ่งของก็คือพวกมัน ก็แปลได้สองอย่างแล้วแต่กรณี Day คำนี้เราเห็นบ่อยมาก นี่ไง โอเค อันนี้เป็นคำพยางค์เดียวก่อน คำพยางค์เดียวที่ออกเสียงเป็นสระเอ เมื่อ e เจอกับ y นะครับ อ่ะ 4 นาที เร็วเนาะ มาดูอีกกรณีหนึ่ง ไปแบบเร็วเลยแล้วกันนะ เนี่ยสองพยางค์เนี่ยแต่อยู่ท้ายคำ obey กลุ่มนี้ก็เป็นคำที่เสียงสระเอเหมือนกัน แต่ว่าอยู่พยางค์ที่สอง obey เชื่อฟัง เด็กดีก็เชื่อฟังผู้ใหญ่ เด็กลูกเชื่อฟังพ่อแม่อย่างเงี้ย obey อีกคำนึงคือ okay นะฮะ ก็คือโอเคนั่นแหละ ที่เราพูดกันโอเคโอเค นี่คือคำที่เขียนเป็นคำเต็ม ย่อเป็น O จุด K จุดอย่างเงี้ยโอเค ซึ่งมันเขียนได้สองแบบเช่นกันก็คือโอเคแบบนี้ ซึ่งสามารถใช้แทนกันได้ ไม่ผิดนะฮะ เขียนได้สองแบบเหมือนกับว่า gray สีเทานั่นเอง สีเทานะฮะโอเค อ่ะ อะไรอีก คำนี้ survey survey ซอโซ่สระเออ ur สระเออนะฮะ แล้วก็ way survey สำรวจ โอเคไหมประมาณนี้ ก็จะเป็นมีอยู่ไม่กี่คำที่จะออกเสียงเป็นสระเอ ถ้าเป็นคำสองพยางค์อย่างนี้นะฮะ อันนึกออกอีกคำหนึ่ง convey convey นะ ก็ลงท้าย way เหมือนกัน v e y ข้างหน้าเปลี่ยนเป็น con มองเห็นไหมอ่ะ คอนอ con เราพูดเร็วเป็น con convey นำส่ง ส่วนใหญ่เป็นการส่งสิ่งที่มันไม่มีรูปธรรมอะส่งความคิดถึง ส่งความหวังดี ส่งความปรารถนาดีอะไรเงี้ย อารมณ์ประมาณนั้นนะ convey จริงๆ con เนี่ย ถ้าออกเสียงแบบ native speaker มันจะไม่ออกว่า con แต่เราเนี่ยเขียนให้ตรงตัวเฉย มันจะออกเสียงว่า con convey convey คำแบบนี้จะ stress เสียงหลังนะฮะ เสียงจะหนักที่คำว่า way obey okay อย่างเงี้ยเหมือนกัน เอาละ6 นาทีกว่า เดี๋ยวยังไงเนี่ย จะเจอกันอีกที เป็นส่วนที่สองของเรื่องนี้แล้วกัน นี่เป็น part แรกของ e กับ y ตามหลัง e มี y ตามหลัง <coughs> โอเคนะฮะ แล้วยังไงคราวหน้ามาดูต่อ เอาแค่นี้พอ ยาวเกินเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อ อ่ะ แล้วเจอกันในโอกาสหน้าใน episode ต่อไปของ EY เป็น part จบ Goodbye.